พี่มงได้ให้เลข
690ป่ะ
6 9 หรือ 3
อันเนี้ยเนี่ยเหมือน9นะ อันนี้9ป่ะอันนี้9หรือ0แต่เมื่อกี้มองอ่ะเห็นเป็นนี่เลย3690หรืออะไรสักอย่าง
6ชัดนะ6
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดธรรมโชติ
ธรรมโชติบ้านแพ้วสวัสดีครับ
นะครับอยู่กับ มาขอโชคขอลาภกันเนาะผมคนส่องเลขกับ
บ่าวเอ็มคนใหม่
บ่าวเอ็กคนใหม่ครับวันนี้มาแค่2ช่อง อีกคนนึงไม่มา มาดูอองเมื่อกี้ไปส่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาดูอองมาดูอองไม่ได้มา ใช่ใช่
วันนี้พาทุกคนมาขอโชคเมื่อกี้เลี้ยวรถเข้ามา เห็นบางอย่าง เนาะจริงๆอ่ะเกือบผ่านไปแล้วนะ
นั่นก็คือ ใช่แล้วเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีใครเรียกเรามา
ใช่ใช่
ขับมาสักพักเข้ามาก็ไม่เห็นอะไรนะ
ไม่เห็นเห็นตรงนี้
พอโผล่มาปุ๊บเห็นนางฝักกำลังฝักมือเรียกเราอยู่
นั่ง ใช่เดี๋ยวพาไปดู
เราขับมาปุ๊บอ้าวเจ อศาลแม่ย่าท้าวตะเคียนทองที่วัดธรรมโชติเนาะ
เนาะ ใช่ใช่
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้ทั้งเจ้าแม่นางฝักแล้วก็
ใช่ครับ เจ้าแม่ตะเคียน
แม่ย่าท้าวตะเคียนทองอ่ะจะให้เลขอะไรเรา
เดี๋ยวเราไปดูแม่ย่าก่อนแม่ย่าแม่นางกวัก
นางฝักก่อนนางฝักก่อนที่เขาฝักเรียกเรากันไปดูครับ
ไปดูกันใช่ครับไปทุกคน
นี่นะที่บอกว่า
ตรงนี้นะครับ
แม่ย่านางฝักที่เรียกเรามานี่
องค์ใหญ่นะ
องค์ใหญ่องค์ใหญ่
เดี๋ยวพี่เอสลองเดินเข้าไปเทียบหน่อยแล้วกัน นะเดี๋ยวพี่เอสเดินเข้าไปนะครับทุกคนนี่ ก็จะองค์ใหญ่มากเลยนะ
มีพระอุปคุตจกบาทด้วย
ใช่องค์ใหญ่อันนี้ก็เกี่ยวกับโชคลาภใช่ไหม พระอุปคุตก็จะเป็นเกี่ยวอุ้ยเอส เลขเปล่า ตรงนั้นตรงฐานน่ะ เห็นสะท้อนแสงอยู่
แม่นางฝักแสนสุขสมหวังด้วยพี่ อันนี้ที่เข้ามาแล้วสะดุดตาเลยนะ ที่เห็นอยู่
เอส03
จริงเหรอ
เมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็น03ทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย เพต้องมาอยู่มุมเดียวกันอยู่ตรงนั้นไม่เห็นหรอกนี่อย่าบัง เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมดูในกล้องนี้เป็น03นะ มา
ที่ฐานบัวเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ในกล้องเนี่ย03ชัดเลย แต่นี้ส่องให้ดูก่อนทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ปักใจเนาะแต่ว่าพอดีพอส่องมาที่องค์พระอุปคุตเนี่ย
ผมพุทธพี่ผมก็เห็น03เนาะผมก็เลย
มันเตะตามันเตะตาทุกคนเลขนี้03
ผมส่องให้ดูก่อนนะ แม่สุขสมหวังดังใจ
มาตรงนี้ทุกคน
ฝนลงแล้วพี่
คือต้องบอกว่า เอานี้ ถ้าให้ผมเอาเลขหนึ่งที่นี่นะนี่ผมเห็นเลยใช่มาปุ๊บเห็นเลย
เห็นเลยเหรอ อ้าวไหน
นี่40
อุ้ยใช่40
4091ป่ะมี4ตัวในเอ็ด
นี่ไง9นี่ข้างๆก็1แล้วเนี่ย
91ใช่อันนี้เป็น40เนาะ4091ป่ะ
โอ้ยในถุงเงิน
ถุงเงิน
เลยนะนี่ถุงเงินเลย
ถุงเงิน
ถุงเงินโอ้ดูใช่
สาธุ
40เลย40
นี่คือวัด
ธรรมโชติ
ธรรมโชติท่านผู้ชม
บ้านแพ้วสมุทรสาคร
เอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากมาทำบุญที่นี่เนาะ
มาเลยมาเลย
เนี่ยมาขอโชคขอลาภกับแม่นางกวักได้เลย
นำฝากนี่ 40ชัดเจนแล้วก็91ชัดเจน
เนาะ ใช่กวักเงินกวักโชค
ใช่ใช่โอ้ยฝน
กวักเงินกวักโชคเนาะนี่นะทุกคนเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตรงนี้นะ
แล้วฝนก่อน 40 91
เลขค่อนข้างจะชัดนะครับนี่ เนาะ นี่ทุกคน4091อย่างนี้ก็ได้4091มี4ตัว4ตัว
จับกันจับเอาจับ
จับเอาให้ทุกคนจับเอานะ4ตัวนะครับ
ไปย่าง ฝนลงแล้วฝนมาแล้ว
สาธุอ่ะเดี๋ยวเลิกงามยามดีมากมาถึงปุ๊บฝนตกเลยเดี๋ยวไปดูที่แม่ตะเคียนดีกว่าไปดูที่แม่ตะเคียนดีกว่าทุกคนไป
ใช่ ผมไม่ยากมีบุญด้วยพี่
ใช่ใช่ตรงนี้จะเป็นองค์แม่ย่าตะเคียนทองนะทุกคน
เป็นเท้าด้วยพี่
ฮะแม่ย่าเท้า
เท้ามีย่าเท้าเป็นทอง
อ๋อ นะครับ หุย ด้านบนน่ะเป็นแนวเหมือนมีเลขเลยเอส
เดี๋ยวเราจุดธูปขอย่าก่อน
ใช่
ธูป9ดอก เดี๋ยวเราจะจุดธูป9ดอกขอแม่ย่าก่อนนะครับ
ขอโชคขอลาภ ความบังเอิญ ทำให้เรามาที่นี่
แม่ย่า
แล้ว
แม่ย่าโดนจิตโดนใจให้เราเข้ามา
ก็เป็นความบังเอิญที่ฝนก็ไม่ยอมให้เราไปเหมือนกัน <laughs> ฝนก็ให้เราอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ที่เอา
ฮะ
อ๋อมันเป็นใหญ่เข้าไปแล้วก็ปิดเลย แล้วก็ เขามีธูปของเขาเราจะใช้ธูปเขาหรือจะ เอาธูปเรา
อ่ะ อันนี้แหละจุดนี้เลยจุด
จุดนี้เราโอเค
เลย อ๋อเขามีเลขธูปมงคลให้ด้วยเหรอ
มีธูปคนที่นี่ให้ด้วย
ต้องทำบุญ
ใช่แล้ว
มีที่ใส่ทำบุญปะล่ะอ๋อนี่ไงตู้ทำบุญ
มี
เดี๋ยวเราทำบุญ แลกกับ เลขของแม่ตะเคียนแล้วกันเนาะ อ่ะพี่ทำบุญให้หน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยใส่เลยให้ เดี๋ยวจะจุดธูปให้ก่อนฝนลงแล้ว
ทุกคนนะอุ้ยมาแล้วนี่ใช่ไหมตู้นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทำเลยทำเลยครับ
เห็นหรือเปล่าทุกคน เข้าไปกัน เอานะทำบุญ20 บาทแลกกับเลขธูปมงคลนะครับ ขอ3 3 3ตัวตรงเลย
โอ้ยฝนมาด้วยฝนกระหน่ำด้วยโอ้ นี่นะครับฝนกระหน่ำเลย
นะบ่าวเอส กำลังให้พี่เอส จุดธูปให้ จุดธูปบูชา
มา
ถือให้หน่อย
สาม 9
เดี๋ยวก่อนนะครับ
อุ้ยพี่ คนเขาจุดไว้352
หมดนี่เหรอ
ขาดเราเลย อันนี้เขาจุดไว้นี่คนที่แล้ว
หูเอส
199อ่ะ
อะไร199 119อ๋อเนี่ย19มาแน่เลยอะทุกคน
3
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามีการไหว้นะองค์แม่ตะเคียนตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อขอโชคขอลาภนะครับก็หวังว่ารอบต่อไปนี้นะครับวันที่16สิงหาเนาะจะทำให้พวกเราได้รับโชคกันนะครับเนาะ
สาธุเดี๋ยวเราท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
บูชา
อิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสน่หา
สัพพะเสน่หา
อรหังสัมมา
อรหังสัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตรายามดี
ยาตายามดี
วันชัยมรสี
วันชัยมรสี
สวัสดี สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะสาธุ
บอกกล่าวแม่เลยพี่
แม่เนอะวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับขอให้ได้เลข3ตัวตรงนะครับสาธุ มา มาน้องเข้ามานี่เข้ามานี่
โอ้โห พอบอกกล่าวแม่ฝน
เท
ฝนเทกระหน่ำเลยครับ
ฝนเททุกคน ดูนี่นะครับ ฝนตกนะครับเทอย่างรุนแรง
เราอยู่กับน้ำพรด้วยนะ
วันนี้ขอโชคขอลาภนะครับกับแม่ตะเคียนนะครับย่าท้าวตะเคียนทองเนาะอยู่ที่วัด
ย่า วัด
โพธิธารามไม่ใช่
วัดธรรมโชติ
ธรรมโชตินะครับ
ธรรมโชติ
ลองดูแม่จะแสดงอภินิหารไหม
พี่จะจุด
จะให้เลข
ไหม
จะได้เลขไหมไม่เดี๋ยวให้ดูเลขเมื่อกี้ก่อน
อ๋อโอเค
เลขเมื่อกี้
แคสเซียนนะ
อุ้ยเอสตรงนี้ดิ
เฮ้ย
นี่
เอาแล้วแม่ก็ให้หลายเลข
นี่
อุ้ย209
ฮะ
ตรงตรง
209เหรอ
หรือ299เนี่ยมี2ตัวเนี่ย290
63
2
2660หรือ263
อันนี้6เหรอแต่เมื่อกี้เห็นตรงนี้เป็น19ไง
260หรือ263นี่แหละ มันเป็นรอยเหมือนนิ้วเขียนเลยนะ เนี่ย260หรือ263เนี่ยเหมือน3เหมือน3เหมือน0เนี่ย26
เมื่อกี้ผมมองตรงนี้เป็น
ติ่งลงมาใช่ไหม
ติ่งลงมาไง
แต่มองไงเห็นไหมชัดเลยละเป็นเลข6ว่ะ260
ใช่ 26อะไร
0หรือ3
มันเป็นขมวดอ่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่ท่านผู้ชมนะถ้าเห็นก็เอานะถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องเอานะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่าเลขเยอะไปเนาะทุกคน
เฮ้ยพี่ไม่ใช่26 28
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เป็น8ดู
อ๋อใช่ใช่ใช่
28
ว่ะ 28
282หรือเปล่า
288
28
ตัวนี้เหมือน3เหมือน8ตัวริมนี้
ใช่ตัวนี้เนี่ยเหมือน3 เหมือน 8 3
มัน3 เหมือน 8 เนี่ย
283
283
ทำไมกล้องPS ไม่โฟกัสอีกแล้วใช่แต่เมื่อกี้เห็นเป็น8เนี่ย8นี่ไง2ได้แล้ว283
ตรงนี้นะทุกคนนี่283โอเคก็คือส่องให้ดูก่อนนะอย่าเพิ่งเอาเนาะเดี๋ยวก่อน
ถ้าชอบหรือว่าตรงใจกับใครก็เอาเลย
ใช่ ถ้าตรงใจก็ซัดให้เต็มที่ถ้าไม่ตรงใจก็ปล่อยผ่านไปโอเค
ใช่ใช่ ใช่ แต่เมื่อกี้เราเสี่ยงทายเข้ากับคุณแล้ว เข้าทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่
เข้าทั้งคู่เข้าทั้งคู่อ่ะแม่ตะเคียนแม่เท้าก็ตะเคียนทอง เดี๋ยวดูธูปมงคลหนึ่งดอกแล้วก็ เลข ที่ พี่มงแม่ให้เลข
ไหนอีกแล้วอ่ะ
ไว้เบอร์อันนี้ที่องค์เลย
ที่ขอน
ที่ขอเลย
เลขอะไร2
เอาไว้ก่อนจะจุดธูปไหมหรือว่าจะเอานี่แล้ว เอาที่ขอน
จุดสิจุดจน
จุดเดี๋ยวต้อง
แต่ตรงนั้นก็ยังเป็นเลขอยู่แต่จะเอาไหมจะส่องให้ดูไหม
เห็นอยู่ตรงนี้ถ้าจิตซื้อไกลจะเห็นเป็น119เอาไปส่องตรงนี้ก่อนอ่ะ
ดูไหม ดูก็ดู เนี่ย ทุกคน นี่119หรือ179วะ119ปะ
119ชัดเลย
อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่เห็นเฉยๆ
เห็น เฉยๆส่องให้ดูเพราะว่ามันเป็นเลข
ไม่มีลมแล้วพี่ที่จุดเทียนจุดธูปมงคลก่อนเลย
อ่ะ โอเค
ถ้าอย่างนี้ก็เห็น6คือเนี่ย ชัดๆเนี่ย
อ๋อตัวนั้นเลยใช่ไหม
8 6หรือเปล่าเนี่ย คู่กันเนี่ย โหเรียกเยอะจังแม่
ตัวเยอะเกินไม่เอาพอก่อนเนาะ พอก่อนเดี๋ยวจุดธูปเลขมงคลแล้วกัน
จุดธูปมงคลดีกว่า แต่ว่าถ้าเห็นว่าเลขเยอะก็จะไม่จุด
ครับ
เราจะเอาที่
เมื่อกี้เราทำบุญไปแล้วไง
ทำบุญแล้วครับเอาธูปมงคลเลย
เอาธูปของที่นี่นะทุกคนเอาธูปของแม่ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวจะช่วยบัง
สาธุสาธุ
สาธุมะอาอุมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะอิตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุสาธุเอาละครับ
ปังๆเด้อสาธุลูกหลานขอโชคขอลาภในวันนี้ขอให้ FC ทางบ้านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนเลขนี้นะครับสาธุแม่ แม่ตะเคียน ย่าเท้า
ย่าเท้าตะเคียนทอง
ตะเคียนทองนะครับสาธุ
ศาลแม่ย่านะครับศาลแม่ย่าเท้าตะเคียนทอง
สามตัวตรงๆมาที่นี่เด้อทุกคนมาช่วยกันทำบุญนะครับถ้าถูกสามตัวตรงที่นี่นะครับ อย่าลืมเอาติดไว้นะครับสาธุ
แล้วเราที่มงคลแล้วกลับไปเลยพี่
อุ้ย ไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่งดับ แต่พี่ต้องมาตัวไว้ตรงนี้ ไว้กลางๆ
เหมือน10จริงๆนะเนี่ย
นะ
10โลกศูนย์ไม่รู้
ถ้า10มันก็นี่แล้วสิ มันก็จะเป็นแบบเลข มัน10มันไม่ออกอะเอ็ดแต่มันเลขเหมือน10เหมือนกันนะเนี่ย
มันเหมือน10จริงๆ
เหมือนไหมในกล้องเหมือนไหมเหมือน10ไหม10
เหมือนนะ
เหมือน
อันนี้ที่องค์แม่อันนี้เราไม่เคยมาเลยนะองค์แม่องค์นี้ถือว่าเป็นใหม่มากครับ
ไหนลองเข้าไปดูด้านข้างได้ไหม
ได้
เอาสักตัวได้ไหม คุณแม่ขอแบบจังๆให้ลูกหลานเราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหน่อยไหมนะ สักตัวนะแม่เนาะ เห็นไหมเอส
ดูไกล
ขอโชคขอลาบนะแม่เนาะลูกหลานมาขอโชคขอลาบนะครับ
ๆแป้งหรือไหมครับ แป้งเหรอครับ
มีแป้งเหรอแป้งอยู่ที่รถอ่ะ
น่าจะมีนะ แล้วยังหารู้สึกว่า
เราไม่ใช่ว่าเราลืมนะทุกคนแต่เราจงใจเหมือนจะเอาเลขทูบเนาะแต่พี่ก็อยากให้โรยแป้งลองดู
เดี๋ยวเราหาก่อนว่าเขาแป้งแม่เป็นตัวไหนบ้าง
อุ้ยเอส ไม่ต้องโรยหรอกมานี่เลย
เดี๋ยวไม่ต้องเอาขาไปเนาะเอาแต่ตัวครับ
มาเลย ชัดมาก
บอกว่าเห็นชัดมากชัดมาก ลองดูว่าชัดมากชัดมากยังไงครับพี่
ใช่ไปดูเลยมันชัดมากๆเลยทุกคน
ชุดเยอะมาก ชุดเยอะมากแล้วก็ห่อชุดดีๆนะ แล้วก็เขียนว่าเดี๋ยวทางว่าจะเปลี่ยนชุดให้แม่ให้มันก็เปลี่ยนเอง
ใช่
แต่ว่าชุดทุกชุดเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนให้แม่ใส่ดีจังเลย
เพชรปิดไฟเลย
นี่ครับผมปิดไฟครับ
นี่ชัดมาก นั่งลงนั่งลง
7นะ
นั่งตรงตรงๆมาตรงตรง ตรงตรงนั่งลง เห็นไหม เนี่ย 0ป่ะ0หรือ6
6
690 ป่ะ
6 6 9หรือ3
อันเนี้ยเนี่ยเหมือน9นะ อันนี้9ป่ะอันนี้9หรือ0แต่เมื่อกี้มองอ่ะเห็นเป็นนี่เลย36900หรืออะไรสักอย่าง
6ชัดนะ6ชอบ
แต่ตรงนี้เป็น229เนี่ย 2 กับ 9เนี่ย29
2 9 ชัดเลย29ชัด 29ชัดมาก29ชัดมาก 6มันเป็น603เนี่ยเหรอพี่
ไม่เนี่ยเห็นตัวนี้เป็นเลข0ใช่ปะเลข6ใช่ปะ
เป็น6
ไอเนี้ยเหมือน9นะแต่ตัวเนี้ยเหมือน0เหมือน8 7
เดี๋ยวต้องตัดต่อแต่6แน่นอน
เดี๋ยวทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมส่องอะไรเยอะแยะหมดเลยเนาะ
อันนี้บังเอิญเห็นจริงๆ
แต่เรา อันนี้มันชัดนะทุกคนต้องเลือกเอาตัวที่ชัดนะทุกคนอย่าแบบว่าเอ้ยตัวนู้นก็ชัดตัวนี้ก็ชัดเนาะ
60อะไรเนี่ยกลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้แหละ
เอาที่ชอบด้วยนะ เนี่ยตัวเนี้ยชัดมากเลยนะ
6นั่นแหละ6
เนี่ย นี่
น่ะ3ตัวแหละ
ใช่อุ้ยของพีเอสก็ชัดมากเลยว่ะ ของพีเอสซูมใกล้ไง แต่หลักเอาไปเลยนะ29นี่ เนาะเอ็ด29ชัดมาก
ใช่29ชัดมาก
29 อันนี้ด้านบนนะทุกคนด้านบนจะเป็นเลขประมาณนี้เนาะนี่
29 29ล่างไป ด้านบนล่ะ6อะไรเนี่ยผมก็จะมองว่า603อยู่ดีนะ
เหรอ
6แต่ตัวนี้0ตัวนี้3
603เหรอ
ผมมองแค่นี้ผมมองเป็น6กับ01เลยนะ
โอเคโอเคแหละตามนี้ทุกคนก็ให้ทุกคนไปตีมาแล้วกันเนาะทุกคนเห็นเลขอะไรอย่าลืมตีมาแล้วกันเพราะว่าเราก็มีความชัดเจนว่ามันเป็นเลขที่ชัดนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลขอะไร นะแต่มองแบบตัวเนี้ยมันชัดมาก นะ6นะครับตัวนี้ผมว่าคิดเป็น9ตัวนี้คิดว่าเป็น0เนาะแต่ถ้าทุกคนอาจจะเห็นตัวนี้เป็น8ก็ได้เนี่ย690หรือว่า693อ่ะตัวนี้แต่
603
ไม่อ่ะมันเป็นเลข9อ่ะชัดสุดแล้ว ไปเลยดูเลขทูบดีกว่า เนาะชัดยัง ชัดเจนนะทุกคนทุกคนลองดูก่อน
5ป่ะพี่
ตัวไหน
ตัวสุดท้ายไม่ใช่9เป็น5ป่ะ605
605เหรอ
ใช่เนี่ย605ใช่ของผมเป็น605แล้วกันนะพี่เป็น6เป็น0แล้วก็5ยังไม่ออกเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวเราดูเลขทูปมงคลกันเลย
ยังไม่ออกเลยของพี่ยังไม่ครบ
เนาะ โอเคนะทุกคน
นี่นะครับแม่ย่าท้าวตะเคียนทองเนี่ย
เฮ้ยเลขเมื่อกี้ชัดนะเพียรเนาะตัวเมื่อกี้นะที่เราส่องที่ขอนเมื่อกี้
605นะครับ
ใช่
ที่พี่บอกถึงเป็น9
ทุกคนเดี๋ยวเรามารอเลขทูปมงคลนะทุกคนวันนี้เราไม่ได้ใช้เลขทูปคนส่องเลขนะครับผมพอดีทางนี้เขามีวางไว้นะครับ
เราได้ทำบุญ
เนาะนี่เขามีเป็นเลขทูปแบบนี้นะทุกคน
เลขของแม่ย่าท้าวตะเคียนทองเลย
ใช่เป็นรูปเป็นทูปจีน นะผมก็เลยใช้ที่นี่นะครับในการจุดแล้วก็ ทำบุญไปหนึ่งดวง20 บาท เพื่อในการบูชาแล้วก็ขอโชคขอลาภเนาะ นี่เลขทูปมงคลท่านผู้ชมของ
ที่วัดของแม่ย่า
ศาลแม่ย่าท้าวตะเคียนทองนะครับอยู่ที่วัด
ท้าวตะเคียนทอง วัดธรรมโชติ
ใช่ไหม
บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้เนาะ
ก็ได้เลขนี้นะทุกคนแล้วก็ รู้สึกว่า13จะมาบ่อยเห็นหลายที่เหมือนกัน
137 137วันนี้137
เนาะ
ลองดูแม่ให้อย่างนี้ละนะลองดู
โอเคเนาะ ก็อาจจะได้รับโชคก็ได้
ลองตัดเล่นดูอาจจะมาสองตัวก็ได้
ถ้าชื่นชอบเลขไหนที่เราส่องให้ดูก็ลองดู
17 17หรือ37อาจจะมา
17กับ37เพราะ 13มันไปแล้ว
131 13ออกไปแล้ว จะติดไว้แล้วกันนะติดไว้
เนาะติดไว้ถ้าใครชื่นชอบเนาะไอ้เลขข้างนะทุกคนเลขข้างก็เป็น3352
352ที่เขาจุดไว้เนาะเป็นของคนอื่นเนาะ
ใช่ใช่ ก็ประมาณนี้แหละ
ของ
เผื่อเราไม่มีโชคก็ไปดูของคนฝั่งข้างๆกันเลยนะ
ใช่
<laughs> ซื้อติดไว้
352
นะครับโอเคเนาะทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดธรรมโชติ นะครับก็อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร
มันแถว
อยู่บ้านแพ้วทุกคนนะวันนี้พาทุกคนเนี่ยมาขอโชคเนาะวันนี้มีให้เลขอยู่3จุดเนาะ3จุดนะครับก็จะมีตรง แม่นางกวักนะครับแล้วก็มาตรงเลขธูปมงคลแล้วก็ตังทางหัว
น้องหัวชัดมาก
นะตรงหัว
ขอเน้นว่าชัดมาก
เมื่อกี้นะเป็นเลขสีดำๆขึ้นมาเลยนะ
ใช่ชัดมากชัดมาก
ตอนแรกที่ผมเดินเข้าไปดูเห็นเป็น
ขอบคุณ
690นะครับ อันนั้นขึ้นอยู่ท่านผู้ชมไปตัดเอาว่าเห็นเป็นเลขอะไรส่วนเลขธูปมงคลเนาะจะเป็นเลข
37
เอส
อะไร
แม่อยากได้นี้ใหม่หรือเปล่า
ล่วงเลยอ่ะ
อุ้ย
ให้แม่ขอให้เลขเข้าเถอะ นะ
ก็จะเป็นเลข
137
137ทุกคนเนาะแล้วก็ส่วนตรง
แม่นางฝัก
แม่นางกวักก็จะเป็นเลข04091
เห็นชัดเจน 4091จ้ะ
ชัดเลขไหนเอาเลขนั้นถ้าไม่ชัดไม่ต้องเอาเนาะ
จาก 4091มาบวกลบคูณหารแล้วก็เติมเอาก็ได้
ใช่ อาจจะมาก็ได้เนาะ
อาจจะมาใช่
สำหรับวันนี้ผมคนส่องเลขบอกไอ้คนใหม่นะแล้วก็ช่องมาดูอองนะครับที่ไม่ได้มาในวันนี้เนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรายังไงก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย บ๊ายบายครับ